กาแฟแก้วแรกของวันมันสำคัญนะ ถ้าแม่งได้อะไรแย่ๆมันอาจจะแย่ไปทั้งวันก็ได้อะไรเงี้ย หรือแบบกาแฟแก้วเมื่อวานมันก็สำคัญ คือถ้าเราสกัดไม่ได้เท่าดี คือลูกค้าแม่งอยากกินกาแฟแก้วที่ดีแบบเมื่อวาน เพราะฉะนั้นคืออยากให้ตั้งใจ ไม่อยากให้มองมันเป็นแค่แฟชั่นนะ คือมันเป็นสิ่งที่ดูแลทุกคนได้ เพราะฉะนั้นก็ดูแลมันดีๆ
สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับเนยนะคะ แล้วก็รายการ Sauce Cafe วันนี้นะคะเราพาทุกคนมาอยู่กันในย่านชุมชนค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นย่านชุมชนที่ห่างไกลเมืองนิดนึงนะคะ ก็คือตอนนี้เราอยู่กันในที่ซอยวัดด่านสำโรง 42 ค่ะ จากที่ทุกคนเห็นเนี่ยมันก็คือจะเป็นย่านชุมชน มีบ้านเรือนต่างๆ มีร้านขายของชำเอยมีเสียงคนผ่านไปผ่านมา มีรถสัญจรตลอดเวลานะคะ คือต้องบอกก่อนว่าสิ่งที่น่าสนใจสำหรับซอยนี้เนี่ยก็คือในบ้านหลังนึงเนี่ยมีโรงคั่วกาแฟซ่อนอยู่ นี่คือความน่าสนใจของวันนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นโรงคั่วกาแฟเล็กๆเนี่ย แต่ว่าดีกรีของเจ้าของร้านเนี่ยไม่ธรรมดาเลย เพราะว่าดีกรีของเจ้าของร้านวันนี้นะคะ เป็นถึง consult ด้านกาแฟ อะไรคือจุดเริ่มต้นให้เขามาเปิดโรงคั่วกาแฟในซอยที่มันห่างไกลเมืองขนาดนี้ แต่ว่าก็ยังขายดีอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปถามกับเจ้าของร้านตัวเป็นๆกันเลยดีกว่าค่ะ ไปด้วยกันค่ะ อุ้ย ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว สวัสดีค่ะ หอมมากอุ้ยก็คือเข้ามาแล้วแบบว่าได้กลิ่นของกาแฟแบบเต็มๆเลย แล้วก็ชอบสไตล์การแต่งร้านมาก เพราะว่ามันมีความแบบ homey homey ดูเป็นความเป็นบ้านจริงๆอะไรอย่างนี้ เรามาเจอกับเจ้าของร้านกันเลยไหม
ผมชื่อตั้มครับ เป็นเจ้าของร้าน Roastery at Home ครับ หลักๆเลยที่เนี่ยมันคือเป็นโรงคั่วเนาะ แต่เป็นโรงคั่วไซส์เล็ก ที่นี่ก็จะเน้นเรื่องของเมล็ดกาแฟที่มันแบบหลากหลายนิดนึง
ค่ะ
ตัวกาแฟมันก็จะเป็นกาแฟแบบ simple ไม่ได้แบบ creative drink หรือว่าแฟชั่นอะไรจ๋าเนาะ ก็จะเป็นกาแฟดำกับกาแฟนมนี่แหละ
แล้วทำไมพี่ตั้มถึงมีไอเดียที่จะมาเปิด โรงคั่วกาแฟหรือว่าร้านเนี่ยในที่ชุมชนแบบ
จุดเริ่มต้นเนี่ยมันเริ่มจากตอนที่เรา ทำงาน ออฟฟิศครับ เราก็เริ่มสนใจเรื่องกาแฟเมื่อสักประมาณ 5 ปีที่แล้ว สมัยก่อนมันยังไม่มีแบบพวก drip specialty อะไรขนาดนี้เนาะ เมื่อก่อนเรากินกาแฟดำเนาะ เราก็จะรู้สึกว่าแม่งขมว่ะ <laughs> กินได้ไงวะ ก็ไม่ได้รู้สึก enjoy กับการกินขนาดนั้น พอวันหนึ่งเราไปกินกาแฟที่แกลเลอรี่ drip เรารู้สึกว่า เออ มันหวานว่ะ <laughs> มันมีรสหวานในกาแฟดำ มันมี flavor ที่รู้สึกว่าเป็นเหมือนดอกไม้ มันเหมือนกินชาเลย ครั้งแรกเดินเดินเข้าไปยังสั่งไม่เป็นเลยว่าเอ้ยร้านเนี้ยเขาไม่มีกาแฟนมเว้ย เราก็เลยเริ่มกินกาแฟดำครั้งแรกโดยความไม่ได้ตั้งใจ แล้วก็เริ่มจากจุดนั้นแหละ แล้วก็เริ่มทำกาแฟกินเองในออฟฟิศ กินกับเพื่อนกินกับอะไร ประสบกับว่าบริษัทมันเริ่มมีปัญหา เขาก็เริ่ม retire พนักงานออก เรารู้สึกว่าเออไหนๆก็ไหนๆกูโดนไล่ออกแล้ว เดี๋ยวไป หาอะไรทำเป็นจังหวะชีวิตของตัวเองก็ลองทำเกี่ยวกับกาแฟไหมอะไรเงี้ย
ก่อนที่จะเริ่มคั่วเลยขั้นตอนแรกต้องทำไงคะพี่ตั้ม
ได้ เปิดเครื่อง <laughs> หยอกหยอกหยอกคือไอเปิดเครื่องจริงๆ คือเราต้อง
เออใช่เปิดเครื่อง
warm เครื่องก่อน เพราะว่าข้างในเครื่องเนี่ยมันจะมี drum อยู่ drum เนี่ยมันจะเป็นวงกลมเนาะหมุนไปเรื่อยๆ ข้างล่างก็จะเป็นไฟที่เราเปิดแก๊สทีเนี้ยเราต้อง warm drum ให้มันสะสมพลังงานสะสมความร้อนก่อน พอความร้อนถึงแล้วเราก็ปิดก่อน ปิดเพื่อให้ความร้อนมันลงมานะฮะ อันนี้เราก็จะเอาสารเขียวใส่ไปใน hopper ก่อน เพื่อที่เตรียมที่ว่าเราอ่ะจะเอากาแฟลงไปใน drum อีกทีนึงพอมันถึงอุณหภูมิที่เราจะให้มันลงแล้วอ่ะ200ปุ๊บแล้วก็ เอามันลงไป
แล้วมันจะออกมาตรงไหนอะคะ
ดูเลย ออกมาตรงนี้ครับเดี๋ยวตอนนี้เราให้มันคั่วไปก่อน
อ๋อ แล้วในจังหวะที่เขากำลังหมุนอยู่นี้นานไหมคะพี่ตั้ม
ก็ถ้าคั่วอ่อน เราน่าจะจบอยู่ประมาณ 7 นาทีครึ่งถึง 8 นาทีอะไรเงี้ยคือสีกาแฟมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆถ้าเรามองดูใน scope อ่ะอันนี้สีมันก็ยังดูเขียวอยู่นะเดี๋ยวพอผ่านไปสักพักนึงมันจะเริ่มได้ความชื้นออกหมดแล้ว มันก็จะแห้งมันก็จะเป็นสีเหลืองแล้วแล้วมันก็จะเข้าสู่สีน้ำตาล แล้วก็จะเริ่มเข้า first crack first crack ก็จะเหมือนป๊อปคอร์นแป๊ะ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 
อ่า
อะไรเงี้ยช่วง first crack เนี่ยมันจะ develop รสชาติตัวเองแล้วถ้าเราโอเคกับกลิ่นแบบนี้ละเราก็เอาลงมา ก็คือเป็นการจบ process การคั่วแล้ว ตอนนั้นยังไม่ได้มีตังค์ที่แบบจะมาซื้อเครื่องเอสเปรสโซ่แบบเครื่อง 7-8 แสน ก็เลยมองหา way ที่แบบรู้สึกว่าจะทำกาแฟยังไงให้ต้นทุนมันถูกลง เราก็ไปเจอไอ้สิ่งที่เรียกว่า cold brew coffee คือกาแฟสกัดเย็นอะคือสมัยก่อนถ้าพูดถึงกาแฟสกัดเย็นคนจะแบบอะไรวะ <laughs> ตอนที่เริ่มไปขายคือเราก็ออกอีเวนต์นี่แหละ ทีนี้พอเราทำ cold brew เราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันจะมีวิธีไหน represent ไอตัว cold brew ออกมาให้มันดูดีได้บ้าง คือถ้าแบบมาทำใส่ขวดเทมันก็ดูเฉยๆอะเราก็เลยไปเห็นแบบฝรั่งมันใช้เครื่อง nitro ที่เป็นเหมือน tap เบียร์เราแม่งก็เลยเอาจุดเนี้ยมาทำเป็นเหมือน pop-up bar เล็กๆ แล้วก็ขายตามอีเวนต์แบบ The Jam Next Market ลงสมัยก่อนนะ พอเราขายไปสักพักหนึ่ง2 ปี 3 ปี เรารู้สึกว่าเอ้ยคนแม่งไม่ได้กิน creative drink ทุกวัน คนไม่ได้กิน cold brew ทุกวัน แต่คนกินอเมริกาโน่กินลาเต้ทุกวัน ไม่เบื่อด้วย หลังจากนั้นเรารู้สึกว่าเออ ถ้าเราจะไปต่อเราแม่งต้องเรียนรู้เพิ่มแล้วณวันนี้เราแม่งได้ขึ้นไปยันไร่กาแฟ กาแฟจริง ๆ มันไม่ใช่แค่ร้านกาแฟ คือกาแฟมันเป็นแค่จุดเชื่อมโยงอะสำคัญที่สุดคือ sourcing หรือ supply chain ทั้งหมดตั้งแต่ต้นน้ำยันเราวันนี้กาแฟมาส่งผลให้พวกเขามีชีวิตที่ดีขึ้นแค่ไหน เวลาเรากินกาแฟสักแก้วหนึ่งอะมุมคนกินเนาะเข้ามาก็จะเห็นแค่บาริสต้าถูกปะแต่คนจะไม่รู้เรื่องราวเลยว่าไอ้ bean ที่เขากินเนี่ยมันผ่านอะไรมาบ้าง และมันส่งผลเอฟเฟกต์ยังไงกับคนในแต่ละส่วนตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำอะแต่ว่าคนที่แม่งอยู่ข้างหน้าบาร์แม่งคือคนที่มี โอกาสพูดมากที่สุดละเพราะว่าคนนี้แหละคือคนสื่อสาร คนสื่อสารเนี่ยมันไม่ใช่แค่ชงกาแฟ คือคุณควรจะเล่าเรื่องราวของมันด้วย สมมติว่าเราอยากได้กาแฟดีๆสักขอบหนึ่งที่เขาปลูกมา ต้นไม้นี่แม่งมีความสำคัญมากกับสภาพแวดล้อม แปลว่าถ้าคุณอยากได้กาแฟที่ราคาสูงขึ้นนะคุณก็ควรจะต้องดูแลสภาพแวดล้อมในป่าด้วย เพราะว่าแสงแดดที่ลงมามันก็จะโดนไอ้ต้นไม้ใหญ่บล็อกความสุกมันก็จะเริ่มค่อยๆสุกช้าลง sweetness ในกาแฟมันก็จะดีขึ้นหญ้าที่มันแทนที่มันจะขึ้นมันก็ไม่ขึ้นเพราะมันไม่มีแสงเยอะขนาดนั้นเขาก็ไม่ต้องใช้ยาฆ่าหญ้ามันก็ไม่มี toxic อะไรลงไปในแบบกาแฟที่เรากินถูกป่ะมันก็จะถูกส่งผ่านมาที่โรงคั่วโรงคั่วก็ต้องตั้งใจคั่วโรงคั่วก็ต้องพยายามหาโปรไฟล์ที่ดีที่สุดให้กับตัวเมล็ดกาแฟตัวนั้นๆแล้วพอเขาตั้งใจคั่วเสร็จแล้วเขาต้องส่งต่อให้บาริสต้าต่อใช่ปะถ้าบาริสต้าไม่รู้ว่าตอนที่เกษตรกรแม่งเก็บเชอร์รี่เดินในพื้นที่แม่งเหนื่อยขนาดไหนก็พาเขาไปเดินดู พี่ก็พาน้องไปเลย ไปไล่เลย ไปดูเห็นไหมเนี่ยกูเดินเฉยๆเนี่ยกูยังจะตายเลย และเขาต้องแบกไอ้กระสอบเชอร์รี่ 50 โลกับบนทางชันมันยากนะเว้ยเพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นคนสกัดกาแฟข้างหน้าบาร์เราควรตั้งใจเราควรต้องนำเสนอเว้ยอันนี้คือสิ่งที่ Roastery เป็น ถ้าพี่ต้นน้ำทำกาแฟมาดี พวกเราก็ได้กาแฟที่ดี เราก็ขายดีขึ้น พอเราขายดีขึ้น พี่เขาก็มีชีวิตที่ดีขึ้น พวกเราก็มีชีวิตที่ดีขึ้น ทุกคนมันดีหมดอะ มันก็จะมีเสียงแคกแก๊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 กเหมือนเขา
ตอนนี้นะคะกลิ่นแรกที่รู้สึกก็คือเป็นกลิ่น smoke เพราะว่าแน่นอนว่ามันก็คือการเผาไหม้การคั่วตามกรรมวิธี
มันจะมี โอ้ใช่ใช่
แล้วก็กลิ่นต่อมาก็คือสำหรับเนยยังไม่ได้แบบว่ารู้สึกถึงกาแฟแต่รู้ว่ามันหวาน
ใช่ใช่
มันคือเมล็ดอะไรสักอย่างที่ทำให้เรานึกถึงขนม
ใช่
อารมณ์ช็อกโกแลตที่สอดไส้ถั่วที่มีคาราเมล
ประมาณ
something อะไรเงี้ยนะ
จริงๆกินได้เลยนะ
หมายถึงเคี้ยวตอนนี้ได้เลยเหรอคะ
จริง จริงมันเคี้ยวได้เลยเคี้ยวปุ๊บรู้รสชาติเลยนะ มันรู้สึก
มันหอมแต่มันขมมาก
ใช่เพราะมันยังไม่ผ่านการสกัด
มันเปรี้ยวอะหลังจากที่กลืนลงไปแล้วมันเปรี้ยว
ใช่
ทำไมพี่ถึงมองว่าทุกๆกระบวนการทุกๆ process มันแบบต้องใส่ใจขนาดนั้นนะ
เพราะมันเป็นของกินไงเรานึกภาพดีเราจะอะไรเข้าปากสักอย่างหนึ่งนึกถึงเป็นตัวเราอะถ้าเกษตรกร process มาไม่ดีคำว่า process ไม่ดีคือมันไม่มีความสะอาดคือบางไร่มีนะเอาไป dry process ไปแบบตากอะไรเงี้ยแต่ว่าไก่ขี้ไก่แม่งขี้อยู่ข้างๆเงี้ยแล้วกาแฟแม่งดูดกลิ่นไว้ถ้าน้องรู้ว่าต้นน้ำว่าไอ้กาแฟเพราะชั่นที่น้องกินแม่งอยู่ข้างขี้ไก่น้องอยากกินวะเราก็เลยต้องใส่ใจเพราะเราก็อยากได้กาแฟที่ดีเราก็อยากให้เขาตั้งใจทำถ้าทำตั้งใจทำทุกขั้นตอนจริง business กาแฟมันก็ยั่งยืนนะ
อันนี้ก็เป็นกาแฟที่ผ่านการสกัดมานะคะ
ก็เป็น
โดยใช้ที่เราคั่วกันเมื่อกี้
แต่ว่าจริงๆมันก็ไม่ใช่เวลาเหมาะที่จะ drip หรอกแต่ว่าก็จะรู้ทิศทางแหละว่ากลิ่นมันวิสกี้ยังไงอะไรเงี้ย
ลองชิมดูนะคะ กลิ่นตอนดมอ่ะมันชัดกว่าแต่เรารู้ว่ามันขมนะมันรู้ว่าแบบมันไม่ได้หวานเท่ากับตอนที่เราคั่วเมื่อกี้แต่ว่าพอกินเข้าไปอ่ะมันก็ขมแหละแต่ว่ามันก็มีความเปรี้ยวเล็กๆ วันนี้เรามาร้านกาแฟแล้วเนาะนอกเหนือจากกาแฟแล้วเนี่ยยังมีอย่างอื่นที่พิเศษต่อใจหนูอีกนั่นก็คือขนมค่ะ อุ้ย ขอบคุณค่ะสตรอเบอรี่ก่อนเลย คือมันจะเป็นเนื้อที่เป็นเนื้อเค้กและไอ้ตรง layer อีกอันนึงเป็นเนื้อเย็นๆอ่ะเป็นครีมช็อกโกแลตอ่ะ มันอร่อยกลมกล่อมมากมันแบบตายตาหลับแล้ว จ้างได้นะคะรีวิวแสดงได้ร้องเพลงได้เต้นได้เป็นนางแบบได้ทำมาทุกอย่างแล้วค่ะแต่ไม่มีใครจ้าง อย่างที่แบบหลายๆคนคุ้นชินกับกาแฟก็คือกาแฟมันก็จะมีความขมเป็นแบบ base อยู่แล้วใช่ไหมซึ่งพอกินกับขนมของร้านนี้เข้าไปมันรู้สึกว่ามันไปด้วยกันได้มันเหมือนเกิดมาเพื่อคู่กัน คอฟเฟิลกับกาแฟนมยังไม่ขมถ้าเธอไม่ใส่ใจ คำคมมันเยอะ กรอบนอกนุ่มในรสชาติอร่อยกลมกล่อมกาแฟร้านนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องบอกว่าอิ่มเอมใจแล้วก็อิ่มพุงแล้วก็อิ่มกายอิ่มทุกอย่างเลยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเนยได้มาเรียนรู้วิธีการคั่วกาแฟแบบจริงๆถ้าสำหรับใครที่แบบว่าอยากมาลองชิมกาแฟร้านนี้นอกจากจะได้มาชิมกาแฟที่มันอร่อยแล้วได้มาชิมขนมที่อร่อยแล้วก็สามารถมาพูดคุยกับทั้งเจ้าของร้านพี่ตั้มหรือว่าพี่ๆบาริสต้าได้เพราะว่าทุกคนในร้านเนี่ยคือมีความรู้กันหมดเลยนะและที่สำคัญเนี่ยร้านเนี้ยก็คือมีเมล็ดให้ทุกคนเนี่ยได้มาเลือกซื้อกันถ้าชิมแล้วรู้สึกว่าถูกใจเมล็ดนี้หรือว่าชอบเมล็ดไหนเป็นพิเศษก็สามารถมาเลือกซื้อกลับบ้านไปทำกินเองได้ที่บ้านนะคะสำหรับใครที่ดูอยู่นะคะแล้วก็มีร้านกาแฟที่ถูกใจที่ชอบแถวบ้านหรือว่ามีร้านขนมอร่อยๆที่คิดว่ามีเรื่องราวที่น่าสนใจอยากมาบอกต่อนะคะก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยแล้วก็พวกเราจะทำการ research แล้วก็ไปนะคะที่นั่นแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณ <laughs> เจ้าของร้านนะคะพี่ตั้มแล้วก็ขอบคุณ Roastery at Home นะคะที่ให้เรามาถ่ายอ๋อแล้วก็อย่าลืมติดตามนะคะเนยคุโรมิแล้วก็รายการ Sauce Cafe ด้วยค่ะแล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
I think I'm in love. I never thought it could happen to me.